กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ TheLadies ค่ะ อย่างที่น้องน้ำบอกไปนะคะ ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปตลาดไนท์มาร์เก็ต
ค่ะ
อือฮึ
ที่แบบใหญ่มากแล้วก็กำลังฮิตมากเลยนะคะ
อืม
ที่นี่มีชื่อว่าจ๊อดแฟร์นั่นเองค่ะ อยู่หลังเซ็นทรัลพระราม 9 เขามีทุกอย่างนะ
อืม
อืม
คือจะบอกว่าอันนี้ของหวานนะบอกก่อน
แบบ
คือถือตั้งนานแล้วหนูเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของหวานห้ามยุ่ง ถ้าไม่ให้เดี๋ยวไม่เล่าให้ฟังนะว่าที่นี่มีอะไร
อ่าโอเคโอเค
<laughs> อ่ะเล่าก่อน
บ้าง
ของพี่หวานของพี่หวาน
เล่าก่อน <laughs>
โขที่นี่เนี่ยนะคะคืออย่างที่เราทราบกันว่าตามจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆในเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
night market ของเขา
อืม
ตอนนี้กรุงเทพมหานครเรานะคะก็มีจ๊อดแฟร์นี่แหละค่ะที่กำลังแบบฮิตมากๆเลย มีทั้งหมดเสื้อผ้าหน้าผมอุ้ยทุก everything อะของกงของกินข้าวหวานไอตรงไอติมอะไรเยอะมากเลยนะคะ
อืม
และที่บอกว่าตลาดเนี้ยเซเลบริตี้มา
อืม
เซเลบริตี้ที่ว่านะคะต้องบอกว่าเป็นเซเลบริตี้ระดับโลกเป็นขวัญใจของคนไทยนะคะแล้วก็เป็นที่รักของคนทั่วโลกด้วยของอากาเซ่
อ่า
น้องแบมแบม GOT7 นั่นเองค่ะ
อืม
น้องแบมแบมเนี่ยนะเวลาที่มาประเทศไทยนะคะก็จะต้องมาแวะที่นี่
ค่ะ
อืม
มาที่จ๊อดแฟร์นะคะคือหลังๆเนี่ยมาเช็คอินทุกรอบเลยมั้งที่กลับมาพอมาเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียว
อืม ค่ะ
ส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะด้วยการเอาแบบกรุ๊ปใหญ่มาเลยทั้งแดนเซอร์ทั้งทีมงาน
อื ม
โอ
ก็คือขนกันไป้เดินเล่นแล้วก็ไปทานไปช็อปกันนะคะร้านโปรดเนี่ยร้านปอปลาซีฟู้ด
ปอปลาซีฟู้ด
อุ๊ยซีฟู้ด
ค่ะปอปลาซีฟู้ดเนี่ยนะคะชื่อตามตัวเลย
อืม
<clears throat>
มีซีฟู้ดด้วยแต่เมนูที่แบมแบมชอบก็คือเล้งแซบมาทีไรสั่งทุกที
อืม
แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าพริก2 เม็ด
นั่นไง
<laughs>
ตำเองนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
คือเขาแบบว่ามาทานแล้วก็สนิทสนมกันเขาก็แบบ
โอ้ ค่ะ
enjoy แล้วก็อร่อยด้วยนะคะหลังๆเนี่ยก็จะมีคนไปตามรอย
ใช
น้องแบม่แบมกันเยอะแต่จริงๆร้านนี้เนี่ยนะคะเขามีหลากหลายเมนูที่อร่อยมากเลย
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าน้องแบมแบมสั่งอะไรบ้างนะคะก็ไปที่ร้าน
อืม
แล้วก็บอกว่าเอาเมนูเดียวกับแบมแบมค่ะ
โอ๊ย
<laughs>
ก็ต้องบอกว่ามีหลายคนไปตามรอยแน่นอนนะคะ
อือฮึ
เยอะม
โอ้โฮใช่ไหม
ใช่
ากนี่คือเป็นหนึ่งในร้านที่เราแนะนำนะคะแต่จริงๆที่ตลาดจ๊อดแฟร์เนี่ยเขามีอีก
อืม
เยอะ
โอ้โห
เพียบ
แยะเลย
เยอะม
เลยค่ะ
เพียบเลย
าก
อ่ะของคาวไปแล้วทีนี้มาดูของหวานบ้างนะคะ
จ้ะ
อา
กับเซ็งซิมอีลือลั่นสถานโลกันนะคะต้องบอกว่าเป็นต้นตำรับเต้าถึง
โอ้อันนี้เด็ดนะ
อืม
เลยนะคะพี่แคทพี่หวานเนี่ยเลยข้างหน้าของเรานี้นะคะ
ของโปรด นี่ไงเต้าทึงของโปรด
อันนี้เต้า
ใช่
ของโปรดของโปรดชอบมาก
ทึง อันนั้นให้พี่แคทได้เพราะหวานไม่กิน
ใช่อ้าวทำไมอะ
เซ็งซิมอีอะเหรอ
<laughs> หวานจองจำบะ
นี่อย่างงี้อื้อฮื
งั้นน้ำเอาเฉาก๊วยแล้วกันตรงกลางนะพี่แคทของน้ำนะเดี๋ยวเล่าให้
อ โอ้
อ๋อ
ฟังก่อนนิดนึงแล้วกัน <laughs> ว่าเขาเนี่ยเป็นแบบว่าสืบทอดธุรกิจกิจการกันมานานมากๆแล้วนะคะเปิดมา70กว่าปีแล้วก็คือ3 รุ่นเลยคือ
<laughs> นั่น โอ้โฮ
อืม
คนแรกที่เป็นคนบุกเบิกเนี่ยก็คืออากงค่ะอากงเนี่ยเขาก็เป็นคืนจีนแท้เลยนะคะแล้วก็อพยพด้วยเรือสำเภามาที่ประเทศไทยใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็ทำแบบอาชีพกรรมกรแบกหามอะค่ะ
อ ม อือ
แล้วทีนี้เขาก็เห็นโอกาสแล้วว่าแบบเฮ้ยเมืองไทยอะมันร้อนทีนี้เขาก็ไปขายตามตลาดค่ะพี่แคทพี่หวานให้ไทยเขาขายกี่บาท
ม
บาทหนึ่ง
ไม่ถึงบาทเลยสมัยนั้นเขาขายแค่1สลึง
25
เป็น
สลึงเดียวใช่ค่ะ
สตางค์ โอ
โอ้ยคือแบบขายดีมากๆเลยทีนี้เขาก็เลยเปิดสาขาตอนนี้มี50สาขาแล้วนะคะทั่วประเทศ
้ แถวบ้านมี
เอาละ
ใช่
สั่งประจำ
เหมือนกันเลยแล้วก็เขาบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยคือหายากนำเข้าจากประเทศจีนนะคะอย่างที่เราเห็นเนี่ยนี่คือเซ็งซิมอีชิมหน่อยค่ะพี่แคทพี่หวาน
ไหนชิม
อ่ะอันนี้ช้อน
ไหนดูซิ
น
นี่ไงี
่คือเซ็งซิมอีอ๋อเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันคุณผู้ชมเขาบอ
เนี่ยเหรอเซนซิมิ
ใช่ไหม
กว่าเป็นอะไรที่หายากแล้วก็เขานำเข้าจากจีนอะ
มันแป้ง
เนี่ยเหรอ
รสชาติเป็นไงพี่แคทลองชิมหน่อย
ชอบเลย
หนึบหนับปะ
อุ้ยหนึบดีอะชอบเลย
เป็นหนึบหนับหวานๆ
ทำไม
อันเนี้ยสำคัญมากสำหรับพี่แพ็กกล้วย
ใช่ แปะก๊วย
อันเนี้ยพี่แขกชอบมาก
แซวตัวเองไว้ก่อน
เอ็นดู
อันนี้ของสำคัญเหรอ
ของสำคัญมากเลย
อันนี้เป็นเฉาก๊วยนมสดนะคะที่ต้องโรยน้ำตาลทรายเข้าไปด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวชิมกัน
อันนี้ไงที่มันเป็นแป้งๆไง
เฮ้ยพี่ไม่ทำงานแล้วเนี่ย
จ๊ะนี่ไงให้หวานลองชิม
พี่หวานพี่แกลองกินก่อน
อ่ะ
ก่อนเข้ารายการนะคะเราได้
นี่ไง
พูดคนเดียวเลยเนี่ย
ทำการ ตรวจโควิด -19 เรียบร้อยนะคะทุกคนปลอดภัย
แล้ว ปลอดภัยค่ะ
ไอตัว
คือไม่หวานเกินไปอ่ะ
เซ็งซิมอีเหรอคะ
ไม่หวานเกินไป
อร่อยมากเลยมันกรุบๆอ่ะ
อร่อยมาก
หนุบๆตอบไม่ถูก
แต่เรื่องของการกินนี่มันยังไม่จบค่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ายังมีร้านขนมอีกที่หนึ่งนะคะที่อยู่ที่จ๊อดแฟร์นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกว่า Bakery Camp Cafe คือใครไปที่นี่เนี่ยนะคะได้ชิมปุ๊บเนี่ยคือติดใจแน่นอนเพราะเขาเคลมว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยนะคะทั้งสดใหม่
จริงเหรอ
แป้งเนื้อนุ่มหนึบแถมยังใช้ไข่เค็ม 100% นั่นก็คือขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา
ขนมเปี๊ยะไข่เค็มชอบมากเลย
ชอบอ่ะ ชอบ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เอามาให้ชิมด้วยนะเป็น signature ของเขาเลยไปเลยนี่
เย้
ใจเย็นๆมี4รสชาตินะคะได้แก่ไข่เค็มลาวาไข่เค็มฝอยทองลาวาไข่เค็มช็อกโกลาวาแล้วก็ไข่เค็มมัทฉะลาวาเห็นหวานชอบด้วยใช่ไหมคะชิฟฟ่อน
อืม
อันนี้ของหวานอยู่แล้วไม่ได้ว่าหวานชอบนี่ของ
โอ้
เดี๋ยวเรา
หวาน
ย
ก็ต้องชิมด้วยกันสิ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น signature ของเขา
<laughs> นี่
ค่ะ
อีกด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติเช่นกันแป้งนุ่มแล้วก็ไส้แบบเยอะ
ดีมาก
มากๆที่ขายดีที่สุดก็คือชีฟอนมะพร้าวอ่อน
ชิม อืม
อืม
เคยทานไหมคะ
อืม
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 อร่อยมาก
สรุปว่าได้หมดแล้ว
มันนุ่มมากแป้งนุ่มมาก
ก็นี่แหละที่เขาเคลมไงคะว่าทุกอย่างเนี้ยสดแล้วใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่จะไปเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากเพื่อนหรือครอบครัว
เนี่ย
นี่เลยค่ะขนมนี้เลยขนมเปี๊ยะนี่อร่อยขนมเปี๊ยะ
ไม่แล้ว อันเนี้ย
อืม
ลาวาอร่อยมาก
แนวช้อน
เอาไว้แบบเอาไว้ให้คนอื่นนะ
ใช่
คนรับ happy นะเพราะบางทีเราไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากอ่ะ
จริง
เนี่ยเรามาเดินเล่นเงี้ยซื้ออย่างนี้มานะทานกันได้หลายคนมาก
จริงค่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดแต่ไม่มีมาฝาก
อืม
อ๋อ
เพราะว่ากินหมดแล้ว
นั่นคือ ว้าย
อืม
<laughs> กินหมดไปแล้ว อันนี้สารภาพเลย
คือ อืม
เอามาไม่ได้ด้วยแหละ เพราะมันเป็นไอศครีมนะคะ
อ๋อเดี๋ยวละลาย
อืม
ใช่ แต่อย่าเพิ่งเบื่อนะ อุ้ยตายไอติมธรรมดาจะมาพูดทำไมให้มันเสียเวลา
อืม
ไอติมนี้ไม่ธรรมดานะคะ
อือฮึ
เขาเป็นไอศครีมฟิวชั่นค่ะ รสชาติเนี่ยบอกเลยแปลกจี๊ดเก๋
คือ
รสมะม่วงน้ำปลาหวาน
ฮะ
เฮ้ยไอติมเหรอคะพี่หวาน
ไอศครีมรสมะม่วงน้ำปลาหวาน
ไอติม แต่ร้านนี้ชื่ออะไรนะ
ร้านนี้ชื่อหมูแดงอัมพวา ลืมบอก
หมูแดงอะมาวะ
เออ
หมูแดงอัมพวา ชื่อเหมือนจะแบบเป็นข้าวหมูแดงแต่จริงๆเขาเป็นร้านไอศครีมนะคุณผู้ชม
ใช่ อืม
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้รสมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหมไอติมข้าวเหนียวหน้ากุ้งหมูหยอง
ค่ะ มีปะ อ๋อ เฮ้ย
รสปลาทูต้มหวานที่พูดทั้งหมดนะคุณผู้ชมใครที่แบบทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วฟังไปด้วย ที่หวานกำลังพูดต่อไปนี้คือรสชาติไอศครีมนะคะรสปลาทูต้มหวาน
อืม
ฝรั่งกิมจูคลุกบวย ลิ้นจี่ชีสเค้กพริกเกลือ นมหมีมิ้นช็อกใครที่แบบว่าเป็นสายแอลนะคะแอลกอฮอล์นะคะ
อืม
เออ
เขาก็มีเหมือนกันลำยองจ๊อดแฟร์
<laughs> ชอบจัง
ลูกหม่อนพญาเสือโคร่งและอีกรสชาติหนึ่งนะคะสำหรับสายแอลที่อยากให้ลองนะคะ มีชื่อหวานๆว่า สาวเวียงพิงค่ะเจ้า
สาวเวียงพิง
ดู soft ไหม
ค่ะหรือซอฟ
ดูน่ารักดูเป็นนมชมพูมาก
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือลิ้นจี่รีเจนซี่
อ๋อ
คือทั้งหมดเนี่ยนะคะเรานำเสนอเป็นความหลากหลายนะคะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นสายอยากชอบทานไอศครีมเขาก็มี
อืม
อืม
ไอศครีมรสชาติแปลกๆให้ลอง แต่ว่าใครที่เป็นแบบนักดื่มนิดหน่อยอยากจะลองไอศครีมแปลกๆนะคะ
อืม
ร้านนี้เขาก็มีค่ะ ไปกันได้เลยนะคะ ที่หมูแดงอัมพวาอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์นั่นเองค่ะ
อืม
คุณผู้ชมนะคะ ใครที่อยากไปตลาดจ๊อดแฟร์เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็น
อืม
ค่ะ
ถึง 5 ทุ่ม
อืม
อืม
คือดูรายการเราจบแล้วเนี่ยไปได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งหยิบกุญแจรถ <laughs> อย่าเพิ่งหยิบค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยนะคะ อาจารย์คทาค่ะ จะพาเราไปรู้จักกับสถานที่
อืม
ที่ทำให้เราเนี่ยทั้งเฮงแล้วก็ปัง
อืม
จะเฮงจะปังยังไง ช่วงหน้าอาจารย์คทามีคำตอบค่ะ